สวัสดีครับ รถไถไอ้ทุยครับ จากร้าน Kaset idea วันนี้พามา ดูงานแก้ EP สอง นะครับ งาน แก้ไข วันนี้ เสร็จแล้วครับ ติดตั้งชุดคันหน้า ติดตั้งระบบขับ เสร็จเรียบร้อย เหลือแค่ ทำสี แล้วก็เดิน ระบบไฟ ให้ลูกค้านะครับคันนี้ ชุด ชุดไฮดรอลิกคันนี้จะเป็นชุดเก่าของลูกค้านะครับ มีชุดไฮดรอลิก มีล้อหลัง มีหลังคา มีเบาะนั่ง ชุดเก่านะครับ แล้วก็ชุดเกียร์ที่ใช้งานได้ ส่วนอื่นๆ เป็นชุดใหม่ของทางร้านนะครับ ชุดคานล้อหน้า ชุดพวงมาลัย เป็น งาน งานใหม่ ของทางร้านนะครับ เหลือแค่ทำสีนะครับคันนี้ ส่วนชุดยกหลังก็เสร็จแล้วครับ ทำแบบสไตล์ของทางร้านนะครับ ข้างชุด หลังก็สามารถสไลด์ ซ้อนคันนะครับ เวลาซ้อนคัน เป็นแบบของทางร้าน Kaset idea เลยนะครับ ครับผม เดี๋ยว ทำสีเสร็จเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับรถ ไถไอ้ทุย เป็นตัวนี้งานแก้ไขนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ